วิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกทั้งการสู้รบและสงครามในพื้นที่ต่างๆและวิกฤตจากภัยธรรมชาติต้องให้ขณะนี้มีผู้ลี้ภัยทั่วโลกแล้วถึง114ล้านคนและคาดว่าจะเพิ่มขึ้น130ล้านคนเร็วๆนี้เราสองคนมาอยู่ที่ศูนย์ผู้ลี้ภัยมาราตานีนที่ประเทศโูซัมบิกเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราได้เห็นวิกฤตที่เรียกว่าวิกฤตซัมซ้อนเป็นวิกฤตที่ยังไม่มีทางออกคนเหล่านีไม่มีนทางเลือกนะครั ก็ไม่สามารถกลับไปที่บ้านของเขาได้ในขณะเดียวกันการรี้ัยมืออยู่ตรงนี้ก็ต้องพบกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศซึ่งส่งผลให้มีความรุนแรงของธรรมาชาติมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความแรงไม่ว่าจะเป็นพายุไซโคลนรุนแรงแต่สุดท้ายพวกเขาไปไหนไม่ได้เขาไม่มีทางออกอยุไอเนเซียได้เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่แห่งนี้ตั้งแต่เรื่องของการรับมือตอบสนองฟื้นฟูให้พวกเขาได้มีชีวิต ที่พร้อมจะไปสู้ชีวิตข้างนอกได้อย่างยัง่งยืนต่อไปแต่ว่าการช่วยเหลือยังไงก็ตามเงินทุกยังไม่ถึงหมองครับอยากเชิญชวนทุกท่านครับมาโมเป็นบริจาคเงินทุกบาทที่สะตานะครับเท่ากับชะตาชีวิตของพวกเขา